ครับ สวัสดีครับ อยู่กับทีมงาน TruckExpert นะครับ ก็มาอยู่ในช่วงของ Tip and Trick นะครับ เราจะมาดู รถ เอฟ ซี เก้า เจ นะครับ รุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่น สองร้อยสิบ แรงม้านะครับ เป็นกระบะ ดัมเหล็กนะครับ ตัวถัง กระบะดัมเหล็ก ตัวที่จะ ถอดเปลี่ยนนะครับ ก็จะมี ตัวฐานของ ปุ่มนะครับ เป็นที่ ติดตั้งสวิตช์ ปรับขึ้นลงนะครับ ของกระจกไฟฟ้านะครับ ตัวนี้ก็จะเปลี่ยน เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือที่เปลี่ยนแปลงนะครับ ตัวมือหมุนนะครับ กับตัว ฝา สีน้ำตาลนะครับ ก็จะได้เปลี่ยนแผงนะครับ เพื่อจะไม่ให้มี รูของตัวมือหมุนนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็น ฝั่งทางซ้ายนะครับ ก็จุดที่จะเปลี่ยนก็คือ ตัว ช่องใส่สวิตช์ ปรับกระจกนะครับ แล้วก็ ชุดมือหมุนก็จะได้ถอดออกนะครับ แล้วก็ฝา สีน้ำตาลนะครับ ฝาฝาด้านในของประตูนะครับ ที่จะถอด ตัวอะไหล่ออก แล้วก็สลับมาเป็น เป็นติดตั้งเป็นสวิตช์ไฟฟ้านะครับ ก็มีความพิเศษวันนี้ที่จะมา แนะนำนะครับ ตัวรุ่น เป็นกระจกไฟฟ้านะครับ ก็ทางลูกค้าก็ติดตั้งเป็นกระจกไฟฟ้าเป็นออปชั่นเสริมนะครับ ก็จะมี กระจกไฟฟ้า ซ้ายขวานะครับที่ลูกค้าได้ติดตั้งไปแล้วนะครับ ก็จะเป็นออปชั่นอีกตัวหนึ่งที่ทาง รถของรุ่น HINO เนี่ยสามารถทำได้นะครับ จากปกติเนี่ยจะเป็นระบบมือหมุนปกตินะครับ ตัวนี้ก็ทางลูกค้า ติดตั้งเป็นกระจกไฟฟ้านะครับ ก็มีความสะดวกสบายนะครับ ก็จะเพิ่มหรือว่าเปลี่ยนแปลงมาก็คือ แผง ไอ้ ข้างประตูนะครับ จากปกติเนี่ยก็จะเป็นระบบมือหมุนนะครับ ตัวนี้ก็จะเปลี่ยนแปลงก็คือ เพิ่ม ตัว แผงข้างแล้วก็ ติดตั้งระบบไฟฟ้านะครับ ก็สามารถ เปิดปิดได้ทางฝั่งคนขับนะครับ ตัวนี้ ก็เพิ่มความสะดวกสบายนะครับ ก็เป็นทาง ด้านซ้ายและด้านขวานะครับ ก็เป็นอีกหนึ่ง option ของ ทาง HINO นะครับ ลูกค้าก็ อยากได้เป็นกระจกไฟฟ้าก็ สามารถ เปลี่ยน หรือว่า ติดตั้งเพิ่มเติมได้นะครับผมครับครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมครับผม